ลมพัดกรรโชกแรงขึ้น กิ่งไม้เหนือศาลเจ้าสั่นไหวราวกับมีมือที่มองไม่เห็นเขย่ามันอยู่ พรานเขี้ยวเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมืดลง แม้จะยังเป็นเวลากลางวัน แต่เมฆหนาทึบกลับบดบังแสงอาทิตย์จนแทบมองไม่เห็นแสงใดๆ ทิดแฉล้มยกมือขึ้นจับแขนของพรานเขี้ยวแน่น พราน ข้ารู้สึกไม่ดีเลย พรานเขี้ยวพยักหน้า เขาเองก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดของป่า บางสิ่งที่เฝ้าจับตาดูพวกเขามาโดยตลอด เราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนที่อะไรบางอย่างจะตามมาพรานเขี้ยวกล่าว ก่อนจะหันไปมองเด็กหนุ่มที่ยังหมดสติอยู่ในอ้อมแขนของเขา แต่ก่อนอื่น เราต้องพาไอ้แสงไปที่ปลอดภัย พวกเขาออกเดินทางต่อไปอย่างระมัดระวัง คราวนี้ พรานเขี้ยวให้ทิดแฉล้มเดินอยู่ตรงกลางขณะที่เขาเองคอยเดินนำทาง ส่วนไอ้แสงยังคงหมดสติ ถูกพยุงอยู่บนหลังของพรานเขี้ยว ระหว่างเดินทาง ทิดแฉล้มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติของป่า ทิวทัศน์รอบตัวดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างแปลกประหลาด ทางเดินที่ควรจะนำออกจากป่ากลับวกวนอยู่ที่เดิมราวกับพวกเขากำลังเดินเป็นวงกลม พราน นี่มัน ป่าเล่นกลกับพวกเราใช่ไหม ทิดแฉล้มเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นๆ พรานเขี้ยวหยุดเดิน มองไปรอบๆด้วยสายตานิ่งสงบ ก่อนจะหยิบผ้ายันผืนหนึ่งออกมาจากกระเป๋าหนังของเขา แล้วใช้มันผูกไว้กับกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุด ข้าคิดว่ามันไม่ใช่ป่าที่เล่นกล แต่เป็นเสือสมิงที่ใช้ไสยเวทล่อให้เราหลงทาง เขาพูดเสียงต่ำ พลางกระชับปืนของเขาแน่น ทันใดนั้นเอง เสียงขู่คำรามต่ำๆก็ดังมาจากรอบตัว ก้องกังวานในอากาศราวกับเสียงสะท้อนจากหุบเหว เสียงนั้นไม่ได้มาจากทิศทางเดียว แต่มาจากทุกทิศทุกทางพร้อมกัน ทิดแฉล้มหันมองไปรอบๆดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง มันอยู่รอบตัวเราแล้ว พรานเขี้ยวพยักหน้า เขายกปืนขึ้นเตรียมพร้อม ขณะเดียวกันก็ใช้สายตาสอดส่องไปทั่วบริเวณ ในขณะที่พวกเขากำลังมองหาแหล่งที่มาของเสียง เสียงกิ่งไม้หักก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พร้อมกับเงาร่างใหญ่โตที่พุ่งเข้าใส่พวกเขาด้วยความรวดเร็ว หมอบลง พรานเขี้ยวตะโกน ก่อนจะลั่นไกปืน กระสุนเงินพุ่งทะลุผ่านอากาศ แต่เงานั้นกลับกระโจนหลบได้อย่างคล่องแคล่ว มันเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติราวกับเป็นเงาที่ไร้ตัวตน ทิดแฉล้มรีบชักมีดหมอของเขาออกมา ขณะที่พรานเขี้ยวรีบถอยหลังไปพิงต้นไม้ใหญ่เพื่อหาแนวป้องกัน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเย็นเยียบก็ดังก้องขึ้นทั่วทั้งป่า มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่ชั่วร้าย พวกเอ็งหนีไม่พ้นหรอก เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบา แต่กลับดังชัดเจนในหูของทั้งสองคน พรานเขี้ยวหันไปสบตากับทิดแฉลม มันกำลังล้อเราเล่นและมันจะไม่ปล่อยให้เราออกไปจากที่นี่ง่ายๆ ทิดแฉล้มกำยันแน่น มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แล้วเราจะทำยังไง พรานเขี้ยวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้น เราต้องหาทางทำลายไสยเวทที่มันใช้สร้างกับดักนี้ ทั้งสองออกเดินทางต่อไปอย่างระมัดระวัง คราวนี้พวกเขาสังเกตต่อทุกอย่างรอบตัวอย่างละเอียดขึ้น พรานเขี้ยวใช้สัญชาตญาณของเขาสแกนหาสิ่งผิดปกติ และไม่นานพวกเขาก็พบว่ามีบางอย่างแปลกไป นั่นมันอะไร ทิดแฉล้มชี้ไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีสัญลักษณ์แปลกๆแกะสลักอยู่ มันเป็นอักขระโบราณที่เรืองแสงสลัวๆในความมืด พรานเขี้ยวเดินเข้าไปใกล้ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ นี่เป็นตราผนึกของพวกไสยเวท ถ้าเราทำลายมันได้ เราอาจจะทำให้มนต์สะกดของเสือสมิงสลายไป ไม่รอช้าทิดแฉล้มรีบควักน้ำมนต์ที่พกติดตัวมาออกมา ก่อนจะราดมันลงบนตราผนึกนั้น เสียงแผดร้องดังขึ้นทันทีที่น้ำมนต์สัมผัสกับสัญลักษณ์ ร่างเงาของเสือสมิงปรากฏขึ้นชั่ววูบก่อนจะหายไปในพริบตา ทันใดนั้น ป่ารอบตัวพวกเขาก็เปลี่ยนไป ความมืดมิดที่เคยปกคลุมจางหาย แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านกิ่งไม้เข้ามาอีกครั้ง ราวกับว่าเวทมนต์ที่ครอบคลุมพื้นที่นี้ได้สลายไปแล้ว พรานเขี้ยวหอบหายใจหนัก ก่อนจะหันไปหาทิดแฉล้ม เราอาจจะทำให้มันถอยไปได้ชั่วคราว แต่ข้ารู้สึกว่า มันยังไม่จบ ทิดแฉล้มพยักหน้าช้าๆข้าก็รู้สึกเหมือนกัน พวกเขาอาจจะสามารถหลุดพ้นจากกับดักของปีศาจเสือได้ แต่เสือสมิงตัวนั้นยังคงรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า และความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าต้องห้ามแห่งนี้ยังรอการเปิดเผย หลังจากหลุดพ้นจากกับดักของปีศาจเสือ พรานเขี้ยวและทิดแฉล้มยังคงเดินหน้าต่อไปในป่าต้องห้าม เส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความลึกลับ และความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในป่านี้ดูเหมือนจะเปิดเผยออกมาเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มอีกครั้ง เหมือนกับว่าป่าแห่งนี้สามารถควบคุมแสงและเวลาได้เอง บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอึมครึม และเสียงป่าที่เคยคึกคักในช่วงเช้ากลับเงียบสงัดอย่างผิดปกติ ทิดแฉล้มก้มลงมองเด็กหนุ่มที่นอนอยู่บนหลังของพรานเขี้ยว ไอ้แสงยังคงหมดสติ ใบหน้าของเขาซีดเซียวลงอย่างน่ากลัว รอยเขี้ยวที่ต้นคอดูเหมือนจะลึกขึ้นและเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ พรานเขี้ยว ไอ้แสงมันดูแย่ลงเรื่อยๆ เราต้องรีบหาทางช่วยมันก่อนที่อะไรก็ตามที่กัดมันจะเริ่มครอบงำร่างมัน ทิดแฉล้มพูดเสียงเครียด พรานเขี้ยวพยักหน้า เขาเองก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในร่างของเด็กหนุ่ม มันไม่ใช่แค่บาดแผลธรรมดา แต่คล้ายกับว่ามีพลังบางอย่างแทรกซึมเข้าไปในตัวของเขาแล้ว ข้าว่าพวกเราต้องหาที่พักก่อน แล้วลองสำรวจดูว่ามีทางรักษาได้หรือไม่พรานเขี้ยวกล่าว ขณะที่พวกเขากำลังมองหาสถานที่ปลอดภัยเพื่อพัก เสียงแหวกพุ่มไม้ก็ดังขึ้น พรานเขี้ยวรีบยกปืนขึ้นเตรียมพร้อม ทิดแฉล้มเองก็กำยันในมือแน่น เงาร่างบางอย่างเคลื่อนผ่านเบื้องหน้าอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าพวกเขา เป็นหญิงชราผมขาว ใบหน้าเหี่ยวย่นแต่ดวงตาของเธอกลับคมกริบราวกับสามารถมองทะลุจิตใจคนได้ นางสวมผ้าคลุมเก่าๆ แต่เต็มไปด้วยเครื่องรางที่ห้อยระโยงระยางทั่วตัว พวกเอ็งไม่ควรเดินลึกเข้ามามากกว่านี้ หญิงชราเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแหบพร่า พรานเขี้ยวและทิดแฉลมสบตากัน ก่อนที่พรานเขี้ยวจะเป็นฝ่ายเอ่ยถาม ยายรู้เรื่องป่านี้ใช่ไหม แล้วรู้จักไอ้แสงไหม เด็กหนุ่มคนนี้ถูกเสือสมิงทำร้าย เราต้องช่วยมัน หญิงชรามองไอ้แสงด้วยสายตาเคร่งเครียด ก่อนจะพยักหน้าอย่างเชื่องช้าข้ารู้ และข้ารู้ว่าเด็กคนนี้กำลังจะกลายเป็นอะไร คำพูดของนางทำให้ทิดแฉลมตัวสั่น หมายความว่ายังไง มันกำลังจะกลายเป็นเสือสมิงงั้นหรือ หญิงชราพยักหน้า เมื่อถูกเสือสมิงกัด เลือดของมันจะไหลเข้าสู่ร่างของเหยื่อและหากไม่รีบรักษา เมื่อถึงคืนเดือนดับ เด็กคนนี้จะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป พรานเขี้ยวบีบปืนแน่น ดวงตาของเขาสะท้อนถึงความตึงเครียด มีทางรักษาหรือไม่ หญิงชรามองพรานเขี้ยวครู่หนึ่งก่อนจะตอบ มี แต่ต้องรีบทำก่อนพระอาทิตย์ตกดินของวันพรุ่งนี้ ต้องทำอะไรบ้าง ทิดแฉล้มถามทันที หญิงชราหยิบขวดน้ำมันบางอย่างออกจากถุงผ้าที่เธอสะพาย เจ้าต้องนำเลือดของเสือสมิงที่กัดเขามาผสมกับน้ำมนต์นี้ แล้วให้เด็กคนนี้ดื่มเข้าไป มันจะขับพิษออกจากร่าง พรานเขี้ยวถอนหายใจแรง นั่นหมายความว่าเราต้องเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง หญิงชราพยักหน้า ใช่ และคราวนี้มันจะไม่หนีง่ายๆอีกแล้ว ทิดแฉล้มหน้าเสีย เราจะสู้กับเสือสมิงยังไง กระสุนเงินก็เอามันไม่อยู่ หญิงชรายิ้มเล็กน้อยก่อนจะยื่นผ้ายันที่มีอักขระสีแดงเข้มให้กับพรานเขี้ยว นี่เป็นยันสะกดวิญญาณ มันจะทำให้เสือสมิงอ่อนแอลงชั่วคราว ใช้มันให้ถูกเวลา พรานเขี้ยวรับยันมาแล้วพยักหน้า ขอบใจยาย ข้าจะไม่ให้ไอ้แสงต้องกลายเป็นปีศาจเด็ดขาด หญิงชรามองพวกเขาเดินจากไป ก่อนจะพึมพำเบาๆ ชะตาของพวกเอ็งถูกกำหนดไว้แล้ว ทางเลือกมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ขณะที่พรานเขี้ยวและทิดแฉลมออกเดินทางอีกครั้ง พวกเขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตรายและคืนนี้อาจเป็นคืนที่พวกเขาจะได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับป่าต้องห้ามแห่งนี้ ความมืดโรยตัวลงมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงลมหอบวิวที่พัดผ่านใบไม้สูงเหนือศีรษะ พรานเขี้ยวและทิดแฉล้มรีบเร่งเดินทางไปยังเป้าหมายที่หญิงชราบอกไว้ พวกเขาต้องหาเสือสมิงและนำเลือดของมันมาผสมกับน้ำมนต์ก่อนพระอาทิตย์ตกของวันพรุ่งนี้ หากพลาดโอกาสนี้ไอ้แสงอาจไม่มีทางกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก เส้นทางในป่าต้องห้ามยิ่งลึกยิ่งแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ดูเหมือนจะเอนตัวเข้าหากันราวกับปิดกั้นทาง เสียงกระซิบจากเงามืดยังคงดังขึ้นเป็นระยะ เสมือนว่ามีดวงตาหลายคู่จับจ้องพวกเขาอยู่ทุกฝีก้าว พรานเขี้ยว ข้ารู้สึกว่าป่านี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา ทิดแชล้มเอ่ยเสียงแผ่ว ขณะกำยันในมือแน่น ข้าก็รู้สึกเหมือนกัน มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งคอยเฝ้ามองเราอยู่ พรานเขี้ยวตอบ ขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านดงไผ่สูง เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นด้านหลัง พรานเขี้ยวหันขวับไปทันทีพร้อมยกปืนขึ้นเล็ง ทิดแชล้มเองก็เตรียมพร้อมด้วยยันสะกดวิญญาณ ทันใดนั้น เงาดำขนาดใหญ่กระโจนออกมาจากพุ่มไม้ มันคือเสือสมิงตัวเดิมที่พวกเขาเผชิญหน้าก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้มันไม่ได้หนีไปเหมือนครั้งก่อน ดวงตาสีแดงของมันลุกวาวราวกับเปลวไฟ เสียงขู่คำรามก้องไปทั่วป่า เอ็งไม่มีทางชนะข้าได้ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงของมนุษย์ พรานเขี้ยวชะงัก นี่คือครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงของเสือสมิงพูดได้ชัดเจนขนาดนี้ เจ้าเป็นใครกันแน่ พรานเขี้ยวตะโกนถาม เสือสมิงจ้องมองเขา ก่อนจะค่อยๆแปรเปลี่ยนร่างจากเสือกลับเป็นมนุษย์ ร่างนั้นเป็นชายสูงวัย ผิวดำคล้ำ มีรอยสักยันต์ทั่วร่าง ดวงตาของเขายังเรืองแสงสีแดงไม่ต่างจากตอนที่เป็นเสือ ข้าคือผู้เฝ้าป่าต้องห้ามแห่งนี้ ข้าคือเจ้าป่าผู้ถูกสาปชายชราเอ่ย ทิดแชล้มเบิกตากว้างเจ้าป่านั่นหรือ ชายชราพยักหน้า เมื่อหลายร้อยปีก่อน ข้าคือพรานเช่นเดียวกับพวกเอ็ง ข้าเคยเข้ามาในป่านี้เพื่อล่าเสือสมิง แต่ข้ากลับถูกสาปให้กลายเป็นสิ่งที่ข้าเคยล่า พรานเขี้ยวกำปืนแน่นใครเป็นคนสาปเจ้า ชายชราหัวเราะแผ่วเบา พลังที่สิงสถิตอยู่ในป่านี้ เจ้าป่าที่แท้จริง มันเป็นพลังที่เก่าแก่กว่ามนุษย์ ใครก็ตามที่พยายามฝ่าฝืนกฎของมัน จะต้องรับผลของคำสาป ทิดแชล้มกลืนน้ำลาย หมายความว่าป่านี้มีจิตวิญญาณของมันเอง ชายชราพยักหน้า มันเลือกให้ข้าเป็นผู้พิทักษ์ ข้าต้องคอยกันไม่ให้ผู้ใดเข้าไปลึกกว่านี้ เพราะข้างในยังมีบางสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่าเสือสมิง พรานเขี้ยวขมวดคิ้ว แล้วไอ้แสงเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ ชายชรามองไอ้แสงที่ยังหมดสติ เด็กคนนี้อาจเป็นกุญแจที่ปลดปล่อยพลังที่ถูกผนึกไว้ ถ้ามันตาย ทุกอย่างจะสงบ แต่ถ้ามันรอด คำสาปของป่านี้อาจถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ทิดแชล้มสะดุ้ง หมายความว่าถ้าเรารักษามัน เราอาจจะปลุกบางสิ่งที่ไม่ควรปลุกขึ้นมา ชายชราพยักหน้า และนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าต้องฆ่ามัน ก่อนที่มันจะสายเกินไป พรานเขี้ยวกระชับปืน ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าแตะต้องมัน ชายชรายิ้มบางๆ ถ้าอย่างนั้นก็จงเตรียมตัวให้พร้อม ทันใดนั้น ร่างของชายชราก็เปลี่ยนเป็นเสือสมิงอีกครั้ง และพุ่งเข้าใส่พวกเขาด้วยความเร็วแสง พรานเขี้ยวลั่นไกปืนทันที กระสุนเงินทะลุเข้าที่ไหล่ของเสือสมิง มันคำรามลั่น แต่ยังไม่ยอมหยุด ทิดแฉล้มรีบคว้างยันสะกดวิญญาณออกไป ยันแผ่พลังออกมาเป็นวงแสงสีทองก่อนจะปะทะเข้ากับร่างของเสือสมิง ทำให้มันหยุดชะงักชั่วขณะ ตอนนี้แหละพรานเขี้ยว ทิดแฉล้มตะโกน พรานเขี้ยวพุ่งเข้าไปใช้มีดหมอจ้วงแทงลงที่ร่างของเสือสมิง เลือดสีดำไหลออกมา เสือสมิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะถอยห่างออกไป ดวงตาของมันจ้องพรานเขี้ยวด้วยความโกรธแค้น พวกเอ็งเลือกทางของพวกเอ็งแล้วมันคำราม ก่อนจะกระโจนหายเข้าไปในเงามืดของป่า ทิดแชล้มหอบหายใจหนัก มันยังไม่ตาย พรานเขี้ยวพยักหน้า แต่เราได้เลือดของมันแล้ว เขาชูขวดที่เต็มไปด้วยเลือดสีดำสนิท พวกเขามีสิ่งที่ต้องการสำหรับรักษาไอ้แสงแล้ว แต่คำถามที่ยังคงอยู่คือ พวกเขาควรช่วยมันจริงๆหรือไม่ หากคำพูดของเจ้าป่าเป็นความจริง นั่นอาจหมายความว่าการช่วยไอ้แสงอาจนำพาความหายนะที่ใหญ่ยิ่งกว่ามาสู่ป่าต้องห้ามแห่งนี้ การตัดสินใจที่ยากที่สุดกำลังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ท่ามกลางความเงียบของป่าต้องห้าม ลมหายใจหนักหน่วงของพรานเขี้ยวและทิดแฉล้มดังชัดเจนราวกับสะท้อนก้องไปทั่วป่า เลือดของเสือสมิงที่พวกเขาเพิ่งสกัดได้ยังคงไหลหยดอยู่ในขวดแก้วใส ส่องประกายดำขลับราวกับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ภายใน พรานเขี้ยวหันไปมองไอ้แสงที่ยังคงหมดสติ ร่างของเขาอ่อนแรงลงเรื่อยๆ รอยกัดที่ต้นคอเริ่มเข้มขึ้น ลามเป็นเส้นดำที่ดูน่ากลัว เรามีทุกอย่างที่ต้องใช้แล้ว ทิดแชล้มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวล แต่พรานเขี้ยว ท่านคิดว่าสิ่งที่เจ้าป่าพูดเป็นความจริงหรือไม่ ว่าถ้าเราช่วยไอ้แสง คำสาปของป่านี้อาจถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง พรานเขี้ยวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว ข้ารู้เพียงว่า ถ้าเราปล่อยให้มันตาย โดยที่ยังมีทางช่วยได้ ข้าคงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ทิดแชล้มขมวดคิ้ว แต่ว่าถ้าคำสาปถูกปลุกขึ้นมาจริง ฮ่าฮ่าเล่า มันอาจร้ายแรงเกินกว่าที่เราจะรับมือได้ พรานเขี้ยวเม้มปากแน่น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ข้ามีความรู้เกี่ยวกับไสยศาสตร์อยู่บ้าง ถ้าหากคำสาปถูกปลุกขึ้นมาจริง ข้าจะหาทางสะกดมันลงอีกครั้ง ทิดแชล้มลังเล แต่สุดท้ายก็พยักหน้า ถ้าเช่นนั้น เรามาทำพิธีรักษาไอ้แสงกันเถิด ก่อนที่มันจะสายเกินไป พวกเขาเลือกทำพิธีที่ลานหินกว้าง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบเสือสมิง พื้นที่นี้มีร่องรอยของพิธีกรรมโบราณ จารึกที่จางหายไปตามกาลเวลาและซากเครื่องสักการะที่หลงเหลืออยู่ พรานเขี้ยววางร่างของไอ้แสงลงบนพื้น ทิดแฉล้มเริ่มจัดเตรียมเครื่องรางและยันป้องกัน พวกเขาก่อกองไฟเล็กๆ ตรงกลางและโรยผงอาคมที่หญิงชราให้มาเป็นวงกลมรอบตัวไอ้แสง เอาละพรานเขี้ยวสูดหายใจลึก ก่อนจะหยิบขวดเลือดเสือสมิงขึ้นมา เขาเปิดจุกขวดและหยดเลือดลงไปในขันน้ำมนต์ของหญิงชรา น้ำในขันเริ่มเดือดปุดๆและส่งกลิ่นคาวแปลกประหลาด ทิดแฉล้มเจ้าแน่ใจนะว่าเราทำถูกต้อง พรานเขี้ยวเอ่ยถามอีกครั้ง ราวกับต้องการย้ำความมั่นใจ ข้าไม่รู้ว่าถูกหรือผิด แต่ข้ารู้ว่าไอ้แสงไม่มีทางรอดถ้าเราไม่ทำอะไร ทิดแฉล้มตอบหนักแน่น พรานเขี้ยวพยักหน้า ก่อนจะยกขันน้ำมนต์ขึ้นและกรอกใส่ปากไอ้แสง เด็กหนุ่มสำลักเล็กน้อย แต่ไม่นานนัก ร่างของเขาก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง ไอ้แสงส่งเสียงร้องโหยหวน ร่างของเขากระตุก และรอยดำที่ลามตามร่างกายดูเหมือนจะคุกรุ่นขึ้นราวกับถูกเผาไหม้จากภายใน พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน พรานเขี้ยว บางอย่างผิดปกติ ทิดแฉล้มร้องขึ้น ฟ้าแลบขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เสียงฟ้าผ่าดังก้องกังวานราวกับพิโรธของธรรมชาติ ลมพายุพัดโหมแรง พื้นป่ากลายเป็นสีแดงคล้ำราวกับดูดซับพลังบางอย่างจากร่างของไอ้แสง ทันใดนั้น ร่างของไอ้แสงก็หยุดสั่น เสียงร้องของเขาค่อยๆแผ่วลง ก่อนที่เปลือกตาจะค่อยๆเปิดขึ้น พรานเขี้ยวและทิดแฉล้มมองไปที่ไอ้แสงอย่างระมัดระวัง ดวงตาของเขากลับมาเป็นปกติ ไม่มีแสงสีแดงเรืองรองเหมือนเสือสมิงอีกต่อไป รอยดำบนตัวเริ่มจางลง ราวกับคำสาปกำลังสลายไป พราน ข้า เกิดอะไรขึ้น ไอ้แสงพูดด้วยเสียงอ่อนแรง พรานเขี้ยวยิ้มบางๆ เจ้ารอดแล้ว ทิดแฉล้มถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จ เสียงคำรามกึกก้องก็ดังก้องไปทั่วป่า พื้นดินเริ่มสั่นอีกครั้ง คราวนี้แรงยิ่งกว่าเดิม ท้องฟ้ามืดมิดทันที ราวกับมีพลังบางอย่างถูกปลุกขึ้นมาจริงๆ ไม่ ไม่จริง ทิดแฉล้มอุทาน คำสาป มันถูกปลุกขึ้นมาแล้วจริงๆ พรานเขี้ยวหันมองรอบตัว เงาทมิฬเริ่มก่อตัวขึ้นจากพื้นป่า บรรยากาศเย็นเฉียบราวกับความตายกำลังคืบคลาน ข้าคิดว่าเราช่วยไอ้แสงได้โดยไม่ต้องแลกกับอะไร แต่ดูเหมือนว่าข้าจะคิดผิด พรานเขี้ยวพูดเสียงต่ำ เงาทมิฬรวมตัวกันเป็นรูปร่างของสัตว์ร้ายขนาดมหึมา ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งส่องสว่างจากความมืด มันไม่ใช่เสือสมิงตัวเดิมอีกต่อไป แต่มันคือสิ่งที่ถูกกักขังไว้ในป่านี้มาเนิ่นนาน ทิดแฉล้มตัวสั่น พราน เราทำอะไรลงไป พรานเขี้ยวกำปืนแน่น ดวงตาของเขาสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ข้าไม่ยอมให้มันออกไปจากป่านี้เด็ดขาด เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับร่างเงาปริศนาที่เริ่มขยับเข้าหาพวกเขาช้าๆ บททดสอบสุดท้ายของพรานเขี้ยวและทิดแฉล้ม ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่าต้องห้าม ร่างเงาทมิฬขนาดมหึมาเริ่มขยับเข้าใกล้ ดวงตาสีแดงของมันเรืองแสงในความมืด ทิดแฉล้มตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ขณะที่พรานเขี้ยวกำปืนแน่น ดวงตาคมกริบจ้องไปยังสิ่งที่อยู่ตรงหน้า พราน นี่มันตัวอะไรกันแน่ ทิดแฉล้มถามเสียงสั่น พรานเขี้ยวไม่ละสายตาจากสัตว์ร้ายเบื้องหน้า มันคือบางสิ่งที่ถูกกักขังไว้ในป่านี้มาเนิ่นนาน บางทีมันอาจจะเป็นปีศาจที่เจ้าป่าพยายามเฝ้าระวังมาตลอด เงาดำเริ่มแปรเปลี่ยนรูปร่าง กล้ามเนื้อแข็งแรงปรากฏให้เห็น ร่างของมันสูงตระหง่าน มีเขี้ยวแหลมคมและออร่าความชั่วร้ายแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ เสียงคำรามของมันสั่นสะเทือนจนใบไม้ปลิวว่อน เราจะสู้มันยังไง กระสุนเงินก็เอาเสือสมิงไม่อยู่ แล้วนับประสาอะไรกับไอ้นี่ ทิดแฉล้มตะโกน พรานเขี้ยวเม้มปากแน่น เขารู้ดีว่ากระสุนเงินธรรมดาไม่อาจทำอะไรสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ แต่ยังมีบางสิ่งที่พวกเขาสามารถใช้ได้ ยันสะกดวิญญาณของเจ้า เราต้องใช้มันให้ถูกวิธี พรานเขี้ยวกล่าว ทิดแฉล้มรีบควักยันออกมา ข้าจะใช้มันยังไง พรานเขี้ยวมองไปยังปีศาจตรงหน้า เจ้าต้องวางมันบนหน้าผากของมันโดยตรง แต่ข้าจะต้องล่อมันเข้าไปใกล้ก่อน ทิดแฉล้มเบิกตากว้าง ล่อมัน นั่นมันฆ่าท่านได้เลยนะ พรานเขี้ยวรีตามองสัตว์ร้ายตรงหน้า ไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าเราปล่อยให้มันออกไปจากป่านี้มันอาจฆ่าทุกคนในหมู่บ้าน ทันใดนั้น สัตว์ร้ายก็พุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วสูง พรานเขี้ยวกระโดดหลบไปทางด้านข้างทันเวลา ปืนในมือถูกเหนี่ยวไกเสียงปืนดังสนั่น กระสุนเงินพุ่งเข้าหาเป้าหมายแต่กลับทะลุผ่านร่างของมันไปอย่างไร้ผล ไม่ได้ผล ทิดแฉล้มอุทาน พรานเขี้ยวสะบัด เราต้องทำตามแผน ปีศาจเงาพุ่งเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้เร็วยิ่งกว่าเดิม พรานเขี้ยวหมุนตัวหลบและใช้มีดหมอฟันเข้าที่ขาของมัน แต่ดูเหมือนจะไม่ระคายผิวแม้แต่น้อย ทิดแฉล้มเห็นช่องว่าง รีบพุ่งเข้าไปพร้อมกับยันในมือ แต่ปีศาจกลับสะบัดกรงเล็บฟาดเข้าใส่เขา ร่างของทิดแฉล้มปลิวกระแทกต้นไม้เสียงดังสนั่น ทิดแฉล้มพรานเขี้ยวตะโกน ทิดแฉล้มกัดฟัน พยายามลุกขึ้นแม้ร่างกายจะเจ็บแสนสาหัส เขายังไม่ปล่อยให้ยันในมือหลุดออกไป ปีศาจเงาคำรามอีกครั้ง มันพุ่งตรงไปยังไอ้แสงที่นอนหมดสติอยู่เบื้องหลัง มันรู้ว่าพวกเขากำลังพยายามปกป้องเด็กหนุ่ม และนั่นคือจุดอ่อนของพวกเขา พรานเขี้ยวเห็นดังนั้นจึงรีบกระโจนเข้าไปขวาง เขารู้ว่าถ้าปีศาจตนนี้ได้ตัวไอ้แสงไป บางสิ่งที่ถูกผนึกไว้ในป่านี้อาจถูกปลดปล่อยออกมา ข้าจะไม่ให้เจ้าทำลายที่นี่พรานเขี้ยวคำราม ก่อนจะชักยันอีกผืนจากกระเป๋าและขว้างเข้าใส่ปีศาจ ยันกระทบกับร่างของมันและเกิดแสงสว่างวาบขึ้น เสียงกรีดร้องดังสนั่น มันทรุดตัวลงไปครู่หนึ่ง ร่างเงาสั่นไหวราวกับกำลังถูกฉีกออกจากกัน ตอนนี้แหละพรานเขี้ยวตะโกน ทิดแฉล้มรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย พุ่งเข้าไปพร้อมกับยันสะกดวิญญาณและกระแทกมันลงบนหน้าผากของปีศาจ ทันทีที่ยันสัมผัสกับร่างของมัน เสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วป่า ลมพายุโหมกระหน่ำ แผ่นดินสั่นสะเทือน ร่างของปีศาจเริ่มสลายเป็นเถ้าธุลี เสียงคำรามของมันค่อยๆจางหายไป แสงสีทองปกคลุมทั่วทั้งป่าก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลง พรานเขี้ยวและทิดแฉล้มทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจหนัก พวกเขาแทบไม่อยากเชื่อว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ไอ้แสงค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาของเขากลับมาเป็นปกติ รอยกัดบนคอเริ่มจางหาย ราวกับว่าอำนาจมืดได้ถูกขับออกไปหมดแล้ว ทิดแฉล้มหัวเราะเบาๆ เราทำสำเร็จแล้ว ใช่ไหม พรานเขี้ยวพยักหน้า ใช่ คำสาปของป่าต้องห้ามได้ถูกทำลายแล้ว พวกเขาใช้เวลาพักฟื้นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆพยุงไอ้แสงขึ้นมาและมุ่งหน้ากลับออกจากป่า แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องอีกครั้ง เหมือนกับว่าป่ากำลังฟื้นคืนสู่สภาพปกติ เมื่อทั้งสามกลับถึงหมู่บ้าน พวกชาวบ้านต่างตกตะลึงและยินดีที่พวกเขากลับมาได้อย่างปลอดภัย พรานเขี้ยวมองไอ้แสงและทิดแฉล้มก่อนจะพูดขึ้น พวกเราอาจรอดมาได้ แต่ข้ารู้ว่าป่าต้องห้ามยังคงมีความลับอีกมากมายที่เราไม่อาจเข้าใจ ทิดแฉล้มพยักหน้า บางที บางสิ่งก็ควรปล่อยให้มันเป็นปริศนาตลอดไป แล้วทั้งสามก็เดินออกจากป่าต้องห้าม ทิ้งตำนานของมันไว้เบื้องหลัง หรือบางทีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ที่รอคอยให้ถูกค้นพบอีกครั้ง